สวัสดีครับตอนนี้ก็ช่วงเช้าๆนะครับ พามาชมเกษตรพลัดถิ่นนะครับ ช่วงเช้านะครับวันนี้ ก็ยังไม่ได้ออกไปทำงานนะครับ ก็มาให้อาหาร ปลา อาหารกบเหมือนเดิมนะครับ อาหารไก่ นี่คือเรา อยู่ต่างถิ่นนะครับ เป็นคล้ายๆก็ตามชื่อช่องเลยครับ เกษตรพลัดถิ่นนะครับ ก็คือ บ่อปลาแล้วก็ไม่ได้ขุดนะครับ เพราะว่าพื้นที่เราไม่มีบ่อปลาแล้วก็เป็นโอ่ง ไก่แล้วก็เลี้ยงแบบปล่อยนะครับ กบเราก็เลี้ยงแบบ คอนโดนะครับ นี่นะครับ คือแบบเรามาอยู่พลัดถิ่น พื้นที่เราจำกัดนะครับ เราไม่เหมือนเราอยู่ต่างจังหวัด พื้นที่เราจะเยอะนะครับ เราก็ต้อง จำลองจากสระน้ำก็เป็นโอ่ง บ่อกบนี้ก็ เป็นคอนโดนะครับ ไก่นี่ก็เลี้ยงแบบนู่นนะครับ ปล่อย นี่นะครับ เราจำลองแบบ ต่างจังหวัดเลยนะครับ ผักสวนผักแล้วก็อย่างนี้ครับปลูกเนี่ยเห็นไหมครับ มะเขือพริก นี่ พริก พริกครับ ข่า ดอกแคบวบ ตะไคร้นู่นฝั่งนู้นครับตะไคร้ทองกอ นี่ครับ ใบแมงลัก นี่ แล้วผัก ไอใบชะพูไผ่เลิศครับ มะละกอกำลังโตนะครับ นี่ทุกอย่างครับนั่น ไอ้นี่ อะไรนะ ใบเตยนี่ก็มะเขือคางกบนะครับ กำลังขึ้น นู่นอ้อยดำ นู่นกระท่อมนางเล่น มีครบครับมีครบสูตรครับ <laughs> ก็คือแบบจำลองให้เหมือนเถียงนาน้อยเลยนะครับ
เกินนะพ่อ
ต้นอ้อยดำนี่ครับมาชมกบกันต่อนะครับ เมื่อกี้เห็นมันร้องอยู่นะครับอ๊อฟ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  เพราะว่าเราจำลองบ่อเล็กนี่ก็เมื่อกี้เห็นร้องอยู่แล้วครับเริ่มร้องแล้ว ว่าบ่อเล็กนี้เอามารุ่นหลังครับเพราะว่าตัวมันเล็กกว่าเขา แต่มีบางตัวแล้วนะครับที่มันโต เพราะว่า มันโตแล้วทีนี้ มันโตถ้าเกิดเราเอาบ่อนี้ บ่อกบ เอาบ่อนี้ แล้วจับมาใส่บ่อนี้ถึงตัวเล็กตัวใหญ่ก็ช่างครับตายนะครับ ผมลองมาแล้วตาย ผมเอาตัวเล็กบ่อนี้ตอนแรกเอาตัวเล็กบ่อนี้ ตัวเล็กเท่าตัวเสมอกับบ่อนี้เลย เอาจากบ่อนี้มาใส่บ่อเล็กนี่ครับ ตื่นเช้ามาตายนะครับ ขนาดตัวเล็กนะครับตัวเล็กเท่ากันยังตาย ผมคิดว่ามันน่าจะกัดกันนะครับมันแปลกหน้า มันแปลกหน้าแล้วมันอาจจะกัดไล่กัดกันหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่า ตื่นเช้ามาตาย นู่น ร้องแล้วครับร้องแล้ว ร้องแล้วครับ ร้องแล้วครับ รู้สึกว่าตัวผู้น่าจะเยอะนะครับ กล่องเสียงเปล่งออกเต็มที่แล้ว นี่ครับมันร้องแล้ว ตัวอ้วนนั้นไม่รู้ไม่แน่ใจว่าตัวผู้หรือตัวเมียครับนะตัวอ้วนลายๆใหญ่ๆติดกับตัวเหลืองนะ ติดกับตัวผู้ผมว่าน่าจะเป็นตัวเมียนะเพราะว่าเมื่อกี้ไอตัวเหลืองมันร้องปุ๊บมันก็เลยกระโดดไปหาเมื่อกี้ ตัวเมียมันจะไปหาตัวผู้นะครับน่าจะเป็นตัวเมียนะตัวลายดำ นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับตอนนี้ เอามาเลี้ยงได้ประมาณเกือบ3 เดือนแล้วนะครับ ตั้งแต่เอามา เข้าเดือนที่3แล้ว เพราะว่ามันแยกเพศได้แล้ว ตอนนี้มันแยกเพศได้แล้ว รู้แล้วว่าตัวไหนตัวผู้ตัวเมียนะครับ อีกประมาณเดือน2 เดือนนะครับจะจับแยกคอก เพื่ออาจจะทำคอกเพิ่มนะครับจะหาล้อรถมาอีก3 วง แต่ว่าตัวเล็กจับตัวเล็กบ่อนี้ไปไว้บ่อนั้นแล้วตายนะครับ ตายเลย ก็คือถ้าตัวเล็กมาอยู่บ่อนี้ก็ให้มาอยู่บ่อนี้ไปเลยครับเพราะว่า อัตรารอดมันก็รอดแล้วมันกัดกันก็จริงแต่ว่ามันก็ รอดได้หนีจากตัวที่มันกัดได้ว่ามันโตแล้ว3 นิ้วขึ้นแล้วครับ ลองจับไปดูบ่อนู้น ตัวนี้บ่อมัน4 นิ้ว3จะ4 นิ้วแล้วตัวที่3 นิ้วผมจับไปไว้บ่อนู้นบ่อนู้นตัว3 นิ้ว ตาย ไม่มีประสบการณ์เลี้ยงมาครับ มันแปลกบ่อมันกัดกันนะครับ แต่ถ้ามันอยู่ด้วยกันตั้งแต่เล็กตั้งแต่เลี้ยงมามันไม่เป็นไรมันกัดกันก็จริงแต่ว่ามัน จะกัดกันเวลามันหิวเฉยๆนะครับ มันกินอิ่มแล้วมันก็อยู่เนี่ย นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มาให้ชม การเลี้ยงกบคอนโดนะครับ แล้วก็การเลี้ยงไก่ปลูกผัก เป็นเกษตรพลัดถิ่นนะครับ มาต่างถิ่น แต่เราอยากทำเกษตร ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ เดี๋ยววันหลังจะเอาผักชีมาลงนะครับ ผักชีจีน จะหาต้นหอมอยู่นะครับ ต้นหอมกับผักชีจีนเอาไว้เพราะว่า เรากินตลอด ได้ เอาต้นหอมมาปลูกแล้วมัน เกิดยากนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปสั่งในพวกพี่ที่เขาปลูกตาม YouTube ที่เขาทำช่อง YouTube ผมไปเจอช่อง YouTube ช่องหนึ่งครับ พี่เป็นพี่ผู้หญิงเขาปลูกผักที่บ้านปลูกขาย ก็บอกว่าเขาแบ่งต้นหอมขายอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทักไปหาแกดู ต้นหอมพันธุ์อะไรนี่แหละ พันธุ์ที่มันไม่ลงหัวนะ พันธุ์อะไรนะ เชียงใหม่หรืออะไรสักอย่าง ไม่แน่ใจนะครับ เห็นแวบๆวันนั้นเปิดไปเจอพี่แกปลูก ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ